152 153 2565 ผนึกสวรรค์สยบมารสะท้านเทพเล่ม 12 13 รังเอเมิ่งห้าวที่หนีไปดินแดนทะเลทรายตะวันตกได้เข้าไปเผ่าอูเต๋าเพราะสนใจยังต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นรอยสักของเผ่าในฐานะซือหลง เพื่อหายาตัดวิญญาณที่อยู่ในแดนศักดิ์สิทธิ์ของเผ่าแต่เขากลับต้องเผชิญหน้ากับการตามล่าของตระกูลจี้เข้าในสองเล่มนี้ยังสนุกลุ้นระทึกถึงฉากการต่อสู้และหนีเอาตัวรอดพร้อมทั้งฉากสงครามที่ยิ่งใหญ่ระหว่างสอง ชนเผ่าจนทำให้เราอยากติดตามจนวางไม่ลงครับมีฉากบูที่มันสะใจตัดด้วยมุกตลกเบาๆตามสไตล์เออเกินที่ทุกคนรู้จักมีสปอยใครไม่อยากทราบข้ามไปเมิ่งห้าวพระเอก ที่หนีการตามล่าของตระกูลจี้ได้แฝงตัวเข้าไปในเผ่าอูเต๋าที่เป็นหนึ่งในห้าเผ่าย่อยของเผ่าอูเสินเพราะต้องการเข้าไปในแดนศักดิ์สิทธิ์เพื่อค้นหายาตัดวิญญาณเขาได้ทำหน้าที่สื่อหลงฝึกลูกหมาป่ามู่หลาง5ตัว จนพวกมันเติบโตและกลายพันธุ์อูเฉินที่เป็นลูกหลานเผ่าอูเต๋าที่โดนบังคับให้ต้องประลองเพื่อรักษารอยสักของตนจึงมาขอความช่วยเหลือจากเมิ่งห้าวให้ช่วยประลองแทน เมิ่งห้าวจึงขอให้อูเฉินมอบวิชาประทับตรารอยสักของเผ่าอูเต๋าเป็นของแลกเปลี่ยนซึ่งอูเฉินก็ตกลงทำให้เมิ่งห้าวลงประลองแทนเมิ่งห้าวใช้หมาป่ามู่หลางจนสามารถเอาชนะอีกฝ่ายได้อย่างง่ายดาย จนทำให้โม่ฟางที่เป็นซือหลงที่มอบสัตว์อสูรให้อีกฝ่ายปรากฏตัวออกมาโม่ฟางเห็นถึงหมาป่ามู่หลางทั้งห้าของเมิ่งห้าวจึงอยากได้และต้องการช่วงชิงจึงท้าพนันถ้าสยบหมาป่ามู่หลางได้เมิ่งห้าวจะต้องมอบพวกมันให้ ถ้าไม่สำเร็จจะเปิดโอกาสให้เมิ่งห้าวได้ช่วงชิงสัตว์อสูรของตนได้ซึ่งเมิ่งห้าวก็ตกลงโม่ฟางได้ใช้ทั้งธูปหอมทั้งเนื้อกวางซีนมู่หรือยาเลี้ยงสัตว์อสูรกับไม่สามารถทำให้หมาป่ามู่หลางทั้งห้าตัวสนใจได้ แต่พอเมิ่งห้าวปล่อยพลังอสูรออกมาเล็กน้อยก็ทำให้สัตว์อสูรของโม่ฟางติดตามเมิ่งห้าวอย่างง่ายดายโม่ฟางที่พ่ายแพ้เสียสัตว์อสูรทั้งหมดจึงกลับไปด้วยความโมโหและเจ็บใจ ในสัตว์อสูรที่เมิ่งห้าวได้มากับมีค้างคาวสีดำระดับ5ตัวหนึ่งที่ได้รับบาดเจ็บเขาพบถึงกระบี่ไม้แทงอยู่ในร่างของมันจึงเอาออกพร้อมทั้งถ่ายพลังชีวิตของตนเข้าไปในร่างมันเมิ่งห้าวตรวจสอบพบว่า กระบี่ไม้นี้เป็นกระบี่เซียนชนิดเดียวกันที่ปักในร่างมังกรอิงหลง จึงเดาว่าเจ้าค้างคาวสีดำตัวนี้จะต้องเป็นสัตว์อสูรที่ไม่ธรรมดา คนทรงของเผ่าอูเต๋าที่เห็นฝีมือของเมิ่งฮ่าว จึงได้ให้เขาเข้าร่วมพิธีรับรอยสักของเผ่า ทำให้เมิ่งฮ่าวที่ทำพิธีได้พบถึงมนุษย์พฤกษาที่เป็นต้าเยาของฟ้าดิน ทำให้เขาสัมผัสถึงความทรงจำตลอดช่วงอายุ 10,000 ปีที่มนุษย์พฤกษาเดินทางมายังดาวหนามเทียนนี้ บอกว่าตนคือราชาชิงมู่แห่งเกาะกวางชิง ทั้งมอบแสงสีเขียวเข้ามาในร่างของเมิ่งฮ่าวทำให้เขาเห็นต้นไม้ชิงมู่ที่ยืนต้นยิ่งใหญ่ แล้วมีผู้ผนึกอสูรรุ่นที่ห้า เคยมาที่ต้นไม้ชิงมู่ได้มอบวิชาจำแลงรอยสักไว้ที่ต้นไม้นี้ ก่อนที่เมิ่งฮ่าวจะได้รับสืบทอดวิชาและได้รับรอยสักไม้ของเผ่าอูเต๋ากลายเป็นตัวแทนในการประลองของเผ่าทั้งห้าของเผ่าอูเสิน แต่ตอนที่เมิ่งฮ่าวกำลังประทับรอยสักอสูรเทียนฟางจึงคิดที่จะพุ่งมากินเขาเพื่อรักษาอาการบาดเจ็บของมันเมิ่งฮ่าวจึงได้ให้เจ้านกแก้วนายท่านห้าออกไป เจ้านกแก้วถึงกับพุ่งเข้าไปข่มขืนอสูรเทียนฟางจนหลบหนีไป เจ้านกแก้วที่ไม่พอใจยังติดตามต่อไปอย่างไม่ลดละ จนสุดท้ายอสูรเทียนฟางจึงกลายเป็นสนมของมัน ส่วนเมิ่งฮ่าวที่ประทับรอยสักได้สำเร็จทราบดีว่า นี่ไม่ใช่รอยสักธาตุไม้ธรรมดา แต่เป็นรอยสักต้นไม้ชิงมู่เมื่อประทับได้จึงมีส่วนช่วยในการเข้าสู่ระดับวิญญาณแรกก่อตั้งห้าสีของเขา ระหว่างเมิ่งฮ่าวปล่อยสัตว์อสูรของตนไปหาอาหารกิน มีเด็กหนุ่มของเผ่าอู่ปิงมาพบหมาป่ามู่หลางจึงคิดช่วงชิง แต่เมื่อไม่สำเร็จจึงตามปรมาจารย์กู่ที่เป็นซือหลงระดับ7อาจารย์ของตนมาทันทีพอปรมาจารย์กู่มาพบเมิ่งฮ่าวกับตกใจ เพราะแท้จริงอีกฝ่ายคือกู่ล่าที่เคยโดนเมิ่งฮ่าวจับทดลองต่างๆพอกู่ล่าเห็นเมิ่งฮ่าวจึงรีบคุกเข่าลงและแสดงตัวเป็นข้ารับใช้ของเขาทันทีท่ามกลางทุกคนที่ตกใจพอถึงเวลาประลองของชนเผ่าทั้งห้าของเผ่าอูเสินเจ้านกแก้วได้ร่วมกับเจ้าผีโต้งและอสูรเทียนฟางปลอมเป็นนักสู้เข้าประลองในรอบแรกเป็นตัวแทนของเผ่าอูเต๋าสังหารผู้คนจนหมด เพราะพวกมันต้องการเข้าแดนศักดิ์สิทธิ์เช่นกัน พอถึงการประลองรอบสองของซือหลงเมิ่งฮ่าวที่รู้ได้ถึงโม่ฟางที่พาโม่จือบิดามาหมายจะจัดการกับเขาโดยไม่สนใจว่าจะเป็นตัวแทนเผ่าอูเต๋าเช่นเดียวกัน เมิ่งฮ่าวจึงเรียกสัตว์อสูรออกมาลงมือจัดการสัตว์ของโม่ฟางสองพ่อลูกก่อนโม่จือจึงเรียกมังกรน้ำมากมายออกมาจัดการเมิ่งฮ่าว เมิ่งฮ่าวจึงเรียกมังกรอิงหลงออกมาสังหารมังกรน้ำมากมายอย่างง่ายดายก่อนที่จะสังหารทั้งสองไปทำให้ทุกคนต่างคิดว่าเมิ่งฮ่าวคือต้าซือหลงแต่ซือหลงสอง คนที่มาจากเผ่าอู่ปิงยกเว้นกู่ล่าคิดร่วมมือกันจะสังหารเมิ่งฮ่าวซึ่งเมิ่งฮ่าวจัดการทั้งสองได้อย่างง่ายดายทำให้ซือหลงมากมายต่างยอมแพ้ส่วนกู่ล่าก็ทำตัวเป็นคนรับใช้ของเมิ่งฮ่าว เหลือเพียงชายชราที่ใช้ไส้เดือนคนเดียว ชายชราได้เรียกไส้เดือนมากมายมารวมร่างกับตนกลายเป็นไส้เดือนยักษ์ทั้งยังใช้วิชาลับสายสัมพันธ์แต่อยู่ๆกาลเวลาหยุดนิ่งลง ท้องฟ้าเปิดออกพร้อมสายเบ็ดตวัดลงมาเกี่ยวไส้เดือนยักษ์ไปก่อนที่ทุกสิ่งทุกอย่างของชายชราจะถูกลบหายไปพร้อมกับตัวตนของชายชรามีเพียงเมิ่งฮ่าวที่ได้รับการคุ้มครองจากหยกผนึกอสูรเท่านั้นที่จดจำชายชราได้ ทำให้เมิ่งฮ่าวทราบว่านี่คือวิชาตัดสัมพันธ์ของตระกูลจี้พอการประลองจบลงทำให้เผ่าอุเต๋าที่ชนะทั้งสองรอบได้เข้าแดนศักดิ์สิทธิ์ก่อนทุกเผ่าแต่เมิ่งฮ่าวที่ฉุกใจคิดได้ว่าผู้ใช้วิชาตัดสัมพันธ์จะรู้ตัว จึงรีบหนีเข้าแดนศักดิ์สิทธิ์ทันทีแต่จี้สือจิ่วที่ทราบในไม่ช้าจึงใช้วิชาตัดสัมพันธ์ใส่เมิ่งฮ่าวเขาจึงได้แต่รีบหลบหนีการไล่ล่าของสายเบ็ดท่ามกลางกาลเวลาที่หยุดลง เมิ่งฮ่าวได้พบถึงสัตว์อสูรมากมายที่หยุดนิ่งจึงเก็บมาในระหว่างหลบหนีอีกทั้งยังพบศพที่โดนกระบี่เซียนปักอยู่จึงรีบเก็บกระบี่เซียนอย่างรวดเร็วก่อนจะรีบหนีไปยังภูเขาไฟทั้งเจ็ดยังสัตว์โชคลาภ แต่ค่ายมนต์ของสัตว์โชคลาภก็หยุดลงเช่นเดียวกันทำให้เมิ่งฮ่าวโดนสายเบ็ดตวัดใส่เขากำลังจะหายไปพร้อมทั้งสายสัมพันธ์กับทุกคนสายสัมพันธ์ของเมืองห้าวถูกตัดขาดทำให้จี้สือจิ่วต้องสูญเสียลมปราณไปมากมายก็ยังตัดไม่หมดสิ้นเพราะมีคนมากมายรู้จักเมิ่งฮ่าวปรมาจารย์ตันกุย สุดยอดปรมาจารย์ปรุงยากระถางม่วงอาจารย์เมิ่งฮ่าวได้ใช้ยารักษาความจำเกี่ยวกับเมิ่งฮ่าวคืนมาได้พลังของจี้สือจิ่วไม่สามารถตัดถึงนางเซียนในถ้ำหวังเซิงและเต่ายักษ์ที่มีเกาะอยู่บนหลัง ปรมาจารย์ข้าซานสำนักแรกที่เมิ่งฮ่าวเข้าได้ก่อนที่สุยตงหลิวจะตวัดพู่กันขึ้นทำให้วิชาตัดสัมพันธ์ของจี้สือจิ่วสลายไปช่วยชีวิตเมิ่งฮ่าวให้กลับคืนมาทำให้ทุกคนจดจำเขาได้อีกครั้ง ร่างแยกของจี้สือจิ่วที่ติดตามมาจึงถูกเมิ่งฮ่าวใช้ธงมารโลหิตและวิชากระบี่สังหารเซียนสยบก่อนที่จะจับร่างแยกนี้ไว้ต้าถังในแดนตงถูฟางอีที่กระอักเลือดออกมาถึงกับโกรธแค้นก่อนที่จะได้ยินเสียงเมิ่งลี่ มารดาตนร้องด้วยความเดือดดาลแล้วพุ่งตรงไปยังตระกูลจี้โดยไม่สนใจอะไรเมิ่งลี่ถึงกับร้องตะโกนออกมาว่ากล้าทำร้ายลูกข้าข้าจะทำลายประตูหนานเทียนทิ้ง นางบุกเข้าไปทำลายประตูหนานเทียนที่เป็นสัญลักษณ์ปกครองดาวนี้ของตระกูลจี้ด้วยกระบี่ไม้ยอดเซียนก่อนมีเด็กหนุ่มที่ปรากฏมาข้างประตูหนานเทียนบอกว่าเห็นแก่ผู้อาวุโสตระกูลเมิ่งและบิดาเจ้า ครั้งนี้จะไม่เอาเรื่องแล้วทำให้ทุกคนหายไปทั้งยังเตือนตระกูลจี้เช่นกันก่อนประตูหนานเทียนกลับคืนมาด้านเมิ่งฮ่าวที่เข้าไปในสัตว์โชคลาภขนาดใหญ่ที่สุดตรงกลางภูเขาทั้งเจ็ด เพื่อดูดกลืนน้ำกับสามารถผสานเข้ากับรอยสักของตนจนปรากฏต้นไม้ใหญ่ขึ้นมาทำให้ทุกคนในเผ่าอูเต๋ารู้สึกได้ถึงบรรพชนกลับชาติมาเกิดรอยสักคำว่าไม้ประทับที่หว่างคิ้ว ทำให้เป็นหนึ่งเดียวกับพันไม้ทั้งใต้หล้าในขณะที่ชนเผ่าอูเสินต่างมุ่งหน้าไปยังสัตว์โชคลาภทั้งเจ็ดสะเมิ่งห้าวกับตรงไปยังกลางภูเขาทั้งเจ็ดเห็นถึงต้นไม้สีทองที่ใต้ต้นไม้มีโครงกระดูกคนตาย เตาปรุงยาที่แตกสลายและสูตรยาโบราณเมื่อเมิ่งห้าวเห็นจึงเดาว่ายาตัดวิญญาณน่าจะสูญสลายไปแล้วแถมสูตรยายังเก่าจนไม่สามารถหาสมุนไพรมาปรุงได้ก่อนที่จะพบยังอีกาสีทองบนต้นไม้เมิ่งห้าวจึงทราบได้ว่า มันคือยาตัดวิญญาณที่มีชีวิตกลายเป็นอสูรแต่อีกาสีทองตัวนี้กำลังอ่อนแรงลงเมิ่งห้าวจึงใช้วิชาผนึกวิญญาณของอสูรวิชาเฟิงเจิ้งทำให้อีกาสีทองกลายเป็นอสูรที่แท้จริง มันจึงสามารถดูดกลืนพลังได้อย่างไม่มีขีดจำกัดอีกาสีทองจึงมอบรอยสักทองให้กับเมิ่งห้าวแต่พอเมิ่งห้าวจะจากไปพวกเหยียนชงและผู้ปรุงยาอีก3คนก็ได้มาถึงผู้ปรุงยาที่เหลืออีก3คนคิดว่า เมิ่งห้าวจะฮุบยาตัดวิญญาณไปคนเดียวแม้เมิ่งห้าวจะเอาสูตรยาให้ทั้ง3คนดูก็ยังคิดจะลงมือแต่เหยียนชงกับห้ามทุกคนไว้เพราะสังเกตเห็นถึงอีกาสีทองจึงบอกให้ผู้ปรุงยาอีก3คนที่เหลือร่วมมือกันจัดการกับอีกาสีทองด้วยยอดฝีมือระดับวิญญาณแรกก่อตั้งทำให้อีกาสีทองที่ต้องการปกป้องต้นไม้ที่ตายแล้วกับไม่สามารถรับมือได้ เมิ่งฮ่าวจึงตัดสินใจเข้าช่วยเหลืออีกาสีทองแม้จะไม่สามารถสู้ได้ สุดท้ายอีกาสีทองจึงตัดสินใจสละชีวิตที่เหลือ 1,000 ปีมอบเส้นใยสีทองให้กับเมิ่งฮ่าว ก่อนอีกาสีทองจะเปลี่ยนเป็นวิญญาณสาวใช้วิชาแรก ร่วมดับสลายเปลี่ยนคนหนึ่งกลายเป็นทอง ใช้วิชาที่สองตาข่ายสวรรค์เกิดพายุและสายฝนสีทองมากมายสังหารไปอีกสองคน และใช้วิชาสุดท้ายยารั่วเฟยหล่อร่างเหยียนชงกลายเป็นเม็ดยาก่อนที่จะบีบทิ้ง แล้ววิญญาณสาวกับวิญญาณต้นไม้ทองคำก็ก้าวหายไปบนท้องฟ้า พร้อมทั้งอักษรทองที่หัวใจของเมิ่งฮ่าวก็เปล่งรอยสักออกมา ทำให้เขาได้2 ใน 5การหล่อหลอมวิถีวิญญาณแรกก่อตั้ง5สี ในเวลาเดียวกันแดนศักดิ์สิทธิ์ก็ล่มสลายไปทำให้ทุกคนในเผ่าอูเสินตกใจรีบหลบหนีทันที แต่ต่อมาไม่นานเผ่าเบญจพิษที่ทราบว่าค่ายมนต์ของเผ่าอูเสินล่มสลาย จึงส่งซือหลงขั้นเก้านำกำลังคนมาบุกโจมตีแต่ซือหลงขั้น เก้าเห็นถึงสัตว์อสูรของเมิ่งฮ่าวที่ออกหากินจึงคิดจับมัน จนทำให้พวกมันได้รับบาดเจ็บในขณะที่คนเผ่าอูเสินไม่ได้ช่วย เพราะต้องการยืมมือเมิ่งฮ่าวจัดการซือหลงขั้นเก้าพอเมิ่งฮ่าวทราบก็ออกมาจัดการซือหลงขั้นเก้า ไปอย่างง่ายดายแต่เขาก็ไม่พอใจพวกเผ่าอูเสินแต่ด้วยที่ติดค้างบุญคุณของต้นไม้ชิงมู่กับอีกาสีทองจึงตกลงช่วยเผ่าอูเสินรับมือกับเผ่าเบญจพิษเผ่าเบญจพิษได้ส่งกำลังเผ่าแมงมุมมา 5,000 คนที่นำโดยธิดาเทพเจ้าโยหลันกับซือหลง9คนมาโจมตีเจ้าโยหลันได้ใช้ดอกซินมัวทำให้ยอดฝีมือชนเผ่าอูเสินมากมายจนสูญเสียพลัง เมิ่งฮ่าวจึงพุ่งผ่านเหล่ายอดฝีมือระดับวิญญาณแรกก่อตั้งหลายคนเข้าไปหมายสังหารเจ้าโยหลัน จนเจ้าโยหลันต้องตัดแขนขวาของตนเองหลบหนี แต่ไม่นานเผ่าแมงป่องที่รอคอยอยู่ก็ได้นำกำลังอีก 5,000 ปรากฏออกมาพร้อมทั้งเทพบุตรแมงป่องและซือหลงทั้งเก้าได้ทำลายวิญญาณบรรพบุรุษของเผ่าอูเสินทั้งหมดไป ทำให้เผ่าอูเสินระดับพลังลดลงแต่วิญญาณบรรพบุรุษทองกับไม้ได้ผสานกับเมิ่งฮ่าวทำให้เมิ่งฮ่าวกลายเป็นวิญญาณบรรพบุรุษกลับชาติมาเกิดรอยสักเผ่าทองและไม้ของคนในเผ่าอูเสินจึงคืนมาอีกครั้ง ทำให้สามารถต่อสู้ได้อีกเมิ่งฮ่าวยังสัมผัสถึงไฟนิรันดร์ที่อยู่ในกายตนที่ปรมาจารย์ตันกุยเคยมอบให้เขาจึงใช้รอยสักไฟของเผ่าอูเหยียนจนทำให้รอยสักไฟของชนเผ่าอูเหยียนกลับคืนมาอีกครั้ง ส่วนเมิ่งฮ่าวก็ได้รอยสักไฟที่แท้จริงขึ้น ก็ผสานรอยสักทั้งสามทำให้สามารถต่อสู้กับยอดฝีมือขั้นวิญญาณแรกก่อตั้งขั้นกลางได้ จึงนำทุกคนต่อสู้สังหารเทพบุตรแมงป่องได้ เผ่าเบญจพิษจึงได้ส่งกำลังอีก 20,000 คนมาโจมตีขั้นเด็ดขาดแต่การต่อสู้ต้องหยุดลงไป เพราะฝนสีม่วงที่ดูดกลืนไอชีวิตผู้คนกับตกลงมาในแดนทะเลทราย ทำให้ทุกคนทราบถึงมหันตภัยที่กำลังจะเกิดขึ้น ต้องรีบอพยพจากดินแดนแห่งนี้กลุ่มพันธมิตรเทียนถิงที่ประกอบด้วย3เผ่าซึ่งครองพื้นที่อพยพไว้กับเสนอให้ทุกเผ่ามอบดวงวิญญาณอสูรให้จึงจะมอบพื้นที่ให้ จึงทำให้เมิ่งฮ่าวต้องเข้าไปในสะพานเหยียบเซียนที่ล่มสลาย เพราะตระกูลจี้เพื่อช่วยเผ่าอูเสินให้อยู่รอด ในสะพานเหยียบเซียนจะเป็นโลกของซากสะพานที่โดนทำลาย ต้องเดินทางผ่านยังดวงดาวขนาดเล็กมากมายท่ามกลางความหนาวเย็น เพื่อค้นหาวิญญาณอสูรและดินเซียนอันเป็นเป้าหมายของทุกคน เมิ่งฮ่าวได้พบฮานซานที่อยู่ที่นี่ 3,000 ปี เพื่อตามหาภรรยาและได้รับเล่าจากอีกฝ่ายจนสามารถได้พลังกระบี่เหยียบเพลง2ครั้งที่สามารถสังหารระดับต่ำกว่าเซียนได้ เมิ่งฮ่าวยังต่อสู้แย่งชิงดินเซียนจากผู้คนมากมายจนผู้คนต่างหวาดกลัวเขาต้องรีบหนีไปยังดวงดาวขนาดเล็กดวงอื่นๆก่อนจะมองเห็นผีเสื้อตัวหนึ่งที่เป็นดวงวิญญาณอสูรจึงมุ่งหน้าไป ได้พบยังนางมารจืดเซียงที่สิงร่างของเจ้าโยหลันที่แขนหายดีก่อนจะสู้กัน เมื่อนางมารจืดเซียงเห็นเมิ่งฮ่าวจะใช้เพลงกระบี่ของฮานซานจึงเลิกสู้และเสนอให้ร่วมมือกันบุกเข้าไปตำหนักเซียนเหล่านี้ ในขณะที่นางมารจือเซียงบุกเข้าไปตำหนักเพื่อเอาของวิเศษที่ต้องการ แต่เมิ่งฮ่าวกับขุดเอาทุกสิ่งทุกอย่างนอกตำหนักต่างๆทั้ง100กว่าแห่งจนหมดสิ้นเพราะมันคือดินเซียนก่อนที่จะพบดวงวิญญาณอสูรทั้งสอง จึงต่อสู้แย่งชิงกันเมื่อดวงวิญญาณอสูรหนีไปทั้งสองรีบตามไปพบผู้ฝึกตนอีกสองคนเข้ามาร่วมช่วงชิงเมิ่งฮ่าวสามารถชิงดวงวิญญาณอสูรไปได้นางมารจือเซียงทำร้ายผู้ฝึกตนอีกสองคนบาดเจ็บให้หนีไป พร้อมทั้งเสนอร่วมมือกันอีกครั้ง โดยจะเข้าไปส่วนลึกของดินแดนเซียน ทั้งยังบอกว่าดวงวิญญาณอสูรคือกุญแจสำคัญในการเข้าแดนเซียนของเซียนอสูรที่เคยโดนตระกูลจี้ทำลาย ทั้งสองที่เข้าไปส่วนลึกได้พบเฉียวหนู วิญญาณธาตุนับไม่ถ้วนรวมตัวเป็นกิเลนยักษ์มุ่งหน้าไปที่ไหนสักแห่ง ทำให้เมิ่งฮ่าวกับนางมารจือเซียงต้องจับกิเลนมุ่งไป ก่อนพบยังฮานซานที่กำลังอยู่เบื้องหน้าของวิญญาณสะพานเหยียบเซียนที่ปรากฏออกมาเป็นดินแดนแห่งนี้ ทำให้ทุกสิ่งกลายเป็นน้ำค้างแข็ง เมิ่งฮ่าวกับนางมารจือเซียงโดนแช่แข็งในทันที แต่เมิ่งฮ่าวที่ทราบว่าดินน้ำค้างแข็งคือดินเซียนสุดยอด จึงดูดเข้ามาในร่างเพื่อสร้างรอยสักธาตุดินขึ้นมา ฮานซานได้รับคำท้าให้สังหารเฉียวหนูให้หมด เพื่อให้ได้ภรรยาคืนแต่เขาไม่สามารถสังหารเฉียวหนูที่โดนทำลายแล้วกลับคืนมาได้ จึงพ่ายแพ้ก่อนที่เมิ่งฮ่าวจะรู้ว่าภรรยาฮานซานได้ยอมเป็นเฉียงหนูแทนฮานซานที่ผิดสัญญา เพราะแท้จริงแล้วฮานซานคือวิญญาณของจักรพรรดิอสูรแห่งดินแดนน้ำค้างแข็งที่เคยโดนบรรพชนตระกูลจี้สังหาร วิญญาณสะพานเหยียบเซียนได้ให้ภรรยาฮานซานทำหน้าที่แทนมันก่อนที่จะสลายไป จึงทำให้ฮันซานตกลงใจเป็นเฉียวหนูอยู่ที่นี่ แต่ฮันซานยังมอบกาสุราที่บรรจุเพลงกระบี่เหยียบเพลง กระบี่เซียนของตนให้และมอบดินน้ำค้างแข็งสีฟ้าอันเป็นดินน้ำค้างแข็งแท้จริงให้เมิ่งฮ่าวด้วย จึงทำให้เมิ่งฮ่าวสามารถได้รอยสักดินอันที่สี่สำเร็จ เมิ่งฮ่าวกับนางมารจือเซียงที่ได้ดวงวิญญาณอสูรอีกคนละดวงจึงออกจากโลกใต้ซากสะพานแห่งนี้